อ่ะคุณผู้ชมเรื่องบ้านใหญ่ยังไม่จบ
ครับ
แค่นั้นนะอาจารย์นะผมพาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ
อืม ครับ
มีบ้านใหญ่อีกหนึ่งที่ที่จังหวัดตรังนะอาจารย์ผมไม่แน่ใจวันอาทิตย์ไหมที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเขาก็ไปเปิดตัวนะอาจารย์โกหนอโกหนอโกหนอผมถามน้องที่ทำงานด้วยกันนะเขาอยู่ตรังไง
ครับ <coughs> อืมครับ อืม อ๋อ เขาว่าไงครับ
เขาก็บอกว่าที่ภาคใต้ที่จังหวัดตรังเนี่ยแต่ก่อนมีแต่สีฟ้าประชาธิปัตย์
อา ใช่ๆ
แล้วก็มีพลังประชารัฐแซมนิดหน่อย
ครับ
แต่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
พยายามมาเจาะพื้นที่อย่างเป็นทางการเพราะเขาพยายามปั้นคนหลายคนแล้วแต่ครั้งนี้ใช้วิธีการดึง
ครับ อืม
บ้านใหญ่เข้ามาร่วมพรรคเลยโกหนอนะครับผู้ชม
ครับ อา
เดี๋ยวพาไปดูภาพนะครับโกหนอของพรรคภูมิใจไทยผมใช้คำนี้ได้แล้วเนาะอยากให้อาจารย์สะท้อนหน่อยว่า
อืม ครับ
บ้านใหญ่กับการเลือกตั้งครั้งเนี้ยสำคัญถูกไหมอาจารย์เขาเลยต้องไปดึงอะไรกันเนี่ย
มันสำคัญสำหรับพรรคการเมืองรุ่นเก่านะครับสำคัญสำหรับพรรคอย่างภูมิใจไทยสำคัญสำหรับพรรคอย่างเพื่อไทย
ครับ
สำคัญสำหรับพรรคอย่างกล้าธรรม
อือฮึ
นะครับสำคัญสำหรับพรรคอย่างประชาธิปัตย์แต่ผมคิดว่าไม่ได้สำคัญสำหรับคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
นะครับผมอยากจะย้ำตรงนี้ก่อนไม่อย่างนั้นเราจะอยู่กับวาทกรรมว่าบ้านใหญ่เนี่ยสำคัญสำหรับการเมืองไทยนักวิชาการบางคนก็พูด
อืม อือฮึ
นะ พรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐก็ชอบพูดว่าการเมืองไทยบ้านใหญ่สำคัญ
อืม
แต่ผมไม่เชื่อ
อืม
เหตุผลที่ผมไม่เชื่อก็คือในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราเห็นแล้วว่าสสเขต400คนเนี่ย
ครับ
112คนมาจากพรรคก้าวไกล
อืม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 
ซึ่งไม่ใช่บ้านใหญ่ แล้วพื้นที่ที่มีบ้านใหญ่ของเพื่อไทยอย่างลำปางแพ้กับพรรคก้าวไกล
ครับ
นะครับฉะเชิงเทราจิรัฏฐ์ทองสุวรรณเข้ามาจิรัฏฐ์ไม่ใช่บ้านใหญ่แน่นอนเมื่อเทียบกับฉายแสงและตันเจริญ
อือฮึ ครับ
ตระกูลคุณปื้มแพ้ที่ชลบุรี
อืม อือฮึ
นะครับตระกูลอัศวะเหมแพ้ที่สมุทรปราการมันผมว่า
ครับ
สำหรับผมบ้านใหญ่ไม่ได้สำคัญบ้านใหญ่เป็นอดีตที่กำลังจะผ่านไป
อาอะฮะ
นะครับแต่ว่าพื้นที่นี้ก็น่าสนใจเพราะว่า โกหนอนี่คุณสถาพรพิพิธ
ครับ
ใช่ไหมครับเขาไม่ถูกกับคุณสาธิต
อา
นะครับ
วงหนองเตย
วงหนองเตยไม่ถูกกันอย่างรุนแรงนะครับเคยขัดแย้งกันเรื่องอบจ.นะครับเรื่องของการส่งทีมต่างๆนานาแล้วก็
ครับ อืม
จริงๆเคยเป็นทีมเดียวกันมาก่อนนะครับแต่ว่าทะเลาะกันเรื่องอบจ.หลังจากนั้นก็ไม่เผาผีกันเพราะฉะนั้น
อะฮะ ครับ
พอพรรคประชาธิปัตย์นะครับรอบนี้คุณอภิสิทธิ์กลับมา
อืม
คุณสาธิต อยู่ประชาธิปัตย์
อือฮึ
นะครับคุณ โกหนอนะครับตระกูลสถาพรพิพิธก็ไม่มีทางจะอยู่ประชาธิปัตย์ต่อนะครับมีความขัดแย้งกันในเรื่องซึ่ง
ครับ อืม
ถามทั้งสองฝ่ายทุกคนก็ไม่มีใครให้เหตุผลชัดเจนว่าเพราะอะไรซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาพูดตรงๆไม่ได้ก็ได้
อา เออถ้าพูดได้ต้องพูดแล้วอะ
ใช่ใช่นะครับอย่างเช่นผมได้ถามทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับเวลาผมเจอผมถามว่าตกลง
ครับ
พวกพี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ละคนก็บอกไม่มีเรื่องอะไร
อือฮึ อืม <chuckles>
ไม่มีเรื่องอะไรไม่มีเรื่องผลประโยชน์แต่ทุกคนก็จะบอกใครจะบอกว่าเราทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์
อาๆ อะฮะ
ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าถ้าคนเรามันทะเลาะกันถึงขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบถ้ามึงอยู่พรรคนี้กูไม่อยู่เนี่ยมันก็คงจะต้องมีเรื่องผลประโยชน์แหละครับ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าผลประโยชน์นั้นจะเป็นผลประโยชน์อะไรเราไม่รู้แค่นั้นเอง
ครับเอ๊ะอาจารย์พอพูดแบบเนี้ยนะคือมันดูแบบ เขาแย่งชิงอะไรกันบางอย่างเพื่อไม่ได้อะไรบางอย่างปุ๊บเขาก็ย้ายไปอีกค่ายซึ่ง
ใช่
มันแบบนี้นะทุกคนคือมันดูห่างไกลแบบประชาชนแบบเรามากเลยนะอาจารย์นะ
ใช่แล้วนี่คือปัญหาที่ผมเบื่อนักการเมืองแนวบ้านใหญ่คนเหล่านี้สำหรับผมเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆนะครับคือ
อา อืม
คนเหล่านี้เป็นคนที่เล่นการเมืองแบบฉวยโอกาส
อืม
คนเหล่านี้เป็นคนซึ่งเขาไม่มีหลักการไม่มีอะไรเลยเขาพร้อมจะไปทุกพรรค
อือฮึ
ขอให้เขาได้เป็นรัฐบาลขอเขาได้เป็นรัฐมนตรี
ครับ
ขอให้เขาได้มีโอกาส ไปเป็นประธานกรรมาธิการอะไร
อืม
นะครับ ดังนั้นเวลาใครบอกว่านักการเมืองบ้านใหญ่เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้สำหรับการเมืองไทยผมไม่เชื่อ
อือฮึ
แล้วการเลือกตั้งครั้งที่แล้วอย่างที่บอกไปว่าเราเห็นแล้วว่าตระกูลคุณปลื้มแพ้ที่ชลบุรี
ครับ
นะครับตระกูลตันเจริญนะครับตระกูลฉายแสง ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดในพื้นที่ฉะเชิงเทรานะครับ
อือฮึ
ตระกูลอัศวะเหมแพ้กับคนหน้าใหม่อย่างพึ่งพนิดา
อืม อืมอืมอืม
นะครับอีกท่านหนึ่งรู้สสเดียมั้งสสเดียในปี63 แกยังเป็นผู้ร่วมชุมนุมยังเป็นพวกไปม็อบอยู่เลยครับ
อือๆๆ ครับ
แล้วคนพวกนี้ชนะบ้านใหญ่หมดเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือในการเลือกตั้งปี66เนี่ยนะครับคนไทย1ใน4ของเขตเลือกตั้งเนี่ยไม่เอาบ้านใหญ่
อืม อือฮึ
นะครับแต่ว่าพรรคการเมืองรุ่นเก่าอย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ เพื่อไทยภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่สามารถทำการเมืองเชิงอุดมการณ์ได้เขาก็ต้องใช้วิธีไปเอาบ้านใหญ่นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีอิทธิพลทั้งหมดเนี่ยมาอยู่พรรคเขาแล้วก็หวังว่าบ้านใหญ่จะไปดูดสส
อือฮึ อืม อืม
หรือขั้นต่ำก็คือบ้านใหญ่ทำให้คู่แข่งแพ้เช่น ภูมิใจไทยเมื่อได้สถาพรพิพิธไปนะครับก็จะปิดโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะกลับมายึดจังหวัดตรังใช่ไหมเมื่อก่อนจังหวัดตรังคือของคุณชวน
อืม อืมอืม ครับ
แต่พอคุณได้สถาพรพิพิธไปนะครับมันก็มีโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะไม่เหลืออะไรในจังหวัดตรังเลย
อืม
ใช่ไหมมันก็ได้2ส่วนหนึ่งภูมิใจไทยมีโอกาสโตในพื้นที่เดิม
อืม
ของคุณชวนหรืออย่างต่ำสุดคือประชาธิปัตย์ไม่โต
กินสองเด้งอะนะอาจารย์นะ
กิน2 เด้งนะครับแล้ววิธีคิดของนักการเมืองรุ่นเก่าพรรคการเมืองรุ่นเก่าคิดกันแค่แบบนี้นะครับ
ครับ
ดึงบ้านใหญ่มาถ้าชนะก็ได้กำไรถ้าไม่ชนะก็อย่างน้อยเราไม่ต้องเป็นศัตรูกับบ้านใหญ่
อืม อืม
ปี66คุณทักษิณก็คิดแบบนี้ที่ลำปางครับ
ครับ
ดึงตระกูลโล่สุนทรมาแล้วก็ดึงตระกูลจันทสุรินทร์ซึ่ง2ตระกูลนี้ทะเลาะกันมาลำปางมี4เขต2เขตเป็นของโล่สุนทร2เขตเป็นจันทสุรินทร์คุณทักษิณอยู่เมืองนอกดียังไงไม่รู้2ตระกูลมาอยู่เพื่อไทยหมด
อา อืม
แล้วก็คิดว่าเราจะโกยยกจังหวัด
ครับ
ผลการเลือกตั้งออกมาสสลำปาง4จังหวัด เป็นของพรรคก้าวไกลไป
อือฮึ
3ซึ่งเป็นคนหน้าใหม่หมดเลยบางคนทำธุรกิจโรงน้ำแข็งบางคนทำโรงแรมขนาดเล็ก
อืม ครับ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พรรคการเมืองรุ่นเก่าเขาจะคิดแบบนี้ดึงบ้านใหญ่มาดึงบ้านใหญ่มาล็อกคะแนนได้
เออ อืม
วิธีคิดของนักการเมืองที่ดูดพรรคการเมืองบ้านใหญ่และพวกบ้านใหญ่เนี่ยคือวิธีคิดที่ดูถูกประชาชน
อืม
นะครับผมพูดเลยนะครับต่อให้พูดเรารู้ว่าจะมีคนเกลียดแต่ผมว่าผมก็ต้องพูดว่าวิธีคิดแบบนี้มันดูถูกประชาชนก็คือว่าคิดว่าฉันคือบ้านใหญ่
อืม อืม
ฉันใส่ซองให้ชาวบ้านทุกวันนะครับไปงานแต่งงานงานบวชงานแต่ง
อืม ครับ
นะครับ ช่วยกันมาตลอดยังไงชาวบ้านก็ต้องเลือกฉันมันเป็นวิธีคิดที่ดูถูกประชาชนมากครับ
ครับ
ปทุมธานีก็คล้ายๆกันแก๊งย่าหวานอย่างเงี้ยครับ
แกงหญ้าหวาน
มีเรื่องไปทั่วอย่างเงี้ยครับ
ครับอาจารย์เขตบ้านผมนะเนี่ย
นั่นนะครับโอ้โหอายแทนคุณเลยครับ
<laughs>
แต่นึกออกไหมครับวิธีคิด
แกงหญ้าหวานครับเออนะอาจารย์
มันเป็นแบบนี้ก็คือวิธีคิดเขาไม่เห็นหัวประชาชนแล้วพรรคการเมืองที่ดูคนเหล่านี้ผมคิดว่าก็คิดแต่แบบขอให้ได้จำนวนสสเพื่อไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีคือ
ครับ อืม
มันน่ารังเกียจครับที่บ้านเรามีนักการเมืองแบบนี้แล้วก็อ้างว่านี่คือ
เออ
real politics
เนี่ยอาจารย์ ถ้าฟังที่อาจารย์พูดแล้วไปจับสิ่งที่คุณอนุทินพูดนะจังหวัดตรัง
ครับ อืม
ถ้าได้สสมาเยอะเอาไป1รัฐมนตรีนี่คือคำที่คุณอนุทินพูดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณอนุทินเนี่ยชอบพูดประมาณนี้กับทุกจังหวัด
ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่
ถามอาจารย์แบบนี้ถามสองแง่นะหนึ่งแง่ว่าแบบเนี้ยคือหมายความว่ามันไม่เห็นหัวประชาชนจริงไหมหรืออีกแง่หนึ่งคนก็จะอธิบายว่าก็ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อไปทำงานให้พี่น้องประชาชนเอาแง่แรกก่อนอาจารย์
อืม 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 ผมว่าสำหรับผมมันคือการไม่เห็นหัวรัฐมนตรีต้องมาจากความสามารถเป็นหลัก
อืม
นะครับไม่ใช่มาจากการที่คุณไปตั้งแก๊งคุณมา
อืม
ถ้าแก๊งคุณมี
ครับ
5คุณได้1รัฐมนตรีว่าการ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ถ้าแก๊งคุณมี4 หรือมี3คุณได้รัฐมนตรีช่วย
ครับ อืม
ถ้าแก๊งคุณมี25คุณมีสิทธิ์เป็นรองนายกนะครับเรา
ครับ
มีรัฐบาลเพื่อให้ทำงานให้ประชาชนนะครับเรามีรัฐมนตรีเพื่อเอาคนเก่งๆมาทำงานให้กับประเทศ
อืม ครับ
นะครับเราไม่ได้มีรัฐบาลหรือรัฐมนตรีเพื่อให้ คนเลวบางคนนะครับที่ร่วมมือกับคนเลวบางคนในการยึดจังหวัดเนี่ยนะครับ
อืม อืม
มาต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วทำเรื่องเลวๆโกงหวย
อือฮึ
นะครับพนันออนไลน์
อืม
นะครับ ฟอกเงิน
อืม
ให้แก๊งกัมพูชา
เอออาจารย์ผมเนี่ยเด็กๆผมเคยคิดว่าคนที่ได้มาเป็นรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมคือต้องมีความถนัดมีความสนใจในเรื่องนั้นแต่พอมาทำข่าวนะอาจารย์สิ่งที่ผมได้เขียนข่าวตั้งแต่แรกๆวันแรกๆที่เขามาทำงานนะ
ครับ
ใครมีสสเท่าไหร่
อืม
เช่น7ที่นั่งได้หนึ่ง
ครับ
รัฐมนตรี10ที่นั่งได้หนึ่งรัฐมนตรีคือผมงงแรกๆแต่พออยู่ไปอยู่มามันก็รู้สึกว่าไม่ได้ชินนะอาจารย์แต่ก็จะรู้สึกว่ามันแบบนี้เหรอบ้านเราถูกไหมอาจารย์
อืม อืม ใช่ซึ่งมันไม่ถูกต้องไงครับอย่าง
อืม
นักข่าวรุ่นเก่าเขาจะมีคำพูดอย่างนี้นะครับคือนักรัฐมนตรีบางคนที่ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะ
อืม อืม อือฮึอือฮึ
อาจจะเป็นคำที่รุนแรงหน่อยแต่ว่าเป็นคำพูดที่นักข่าวรุ่นเก่าบางคนพูดให้ผมฟังว่ารัฐมนตรีบางคนเหมือนควายในห้องแอร์
ครับ <chuckles> ยังไงอาจารย์
ก็คือตอนมาเป็นรัฐมนตรีก็ไม่รู้เรื่องกระทรวงที่ตัวเองเข้ามาทำ
อะฮะ
แต่ได้มาเพราะตามระบบโควต้า
อืมๆ
นะครับอาจจะสังเกตในกระทรวงอย่างกระทรวงท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมีใครอยากไป
ครับ
นะครับกระทรวงอย่างกระทรวง วัฒนธรรมเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครอยากไปกระทรวงงบน้อยทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากไป
อา
ทุกคนอยากจะทุกบ้านเรามันมีคำว่ากระทรวงเกรดเอนึกออกไหมครับ
เออๆๆๆ
ผมว่าเราน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีคำว่ากระทรวงเกรดเอ
ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ประเทศอื่นผมอเมริกาไม่มีแน่นอนว่า
เออ
this is first class
อืม
minister ไม่มี this first class minister ไม่มีแน่นอนนะครับแต่บ้านเรามีคำว่ากระทรวงเกรดเอแล้วกระทรวงเกรดเอในบ้านเราคืออะไร
อืม เออ แล้วมี A บวกก็มีนะอาจารย์
คือกระทรวงที่มีตังค์เยอะ
เออ
กระทรวงที่มีงบก่อสร้างเยอะ
เออ
นี่คือความทุเรศของนักการเมืองในบ้านเรา มันหากินกับประเทศจนประเจิดประเจ้อจนเกิดคำว่ากระทรวงเกรดเอ
เออ
คือกระทรวงที่มีเงินเยอะ
ครับ
มีงบก่อสร้างเยอะมีส่วนต่างได้เยอะหาเงินให้ตัวเองเข้าพรรคได้เยอะอะ
อืม
มันทุเรศจนมันไม่มีความอย่างกระทรวงคมนาคมเป็นกระทรวงเกรด A
อืมๆเนี่ยผมว่าแฟนๆรายการก็รู้กันว่าเฮ้ยเกรดเอในความหมายที่นี้คืออะไรบ้างไล่ได้เลยอะถูกไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่กระทรวงคมนาคม
อา
นะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงกลาโหมอย่างเงี้ยวนอยู่แค่นี้กระทรวงเกษตรอีก
อืม อืม อือฮึ
แล้วสังเกตไหมครับนักการเมืองที่อยากจะเข้าไปทำงานพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนักการเมืองที่มีสสในสังกัดเยอะ
อืม
นะครับแล้วเมื่อเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถ
ครับ
นะครับแล้ววันที่ออกจากกระทรวงไปก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยเราจึงเป็นประเทศที่มีกลุ่มรัฐมนตรีขาประจำ
อืม เออ
นะครับที่วนเวียนกันอยู่แค่ประมาณ 15 คน
ครับ อือฮึ
นะครับ คมนาคมเกษตร
อา
นะครับสาธารณสุขมหาดไทยกลาโหมวนกันอยู่ไอ้15
ครับ ไม่
คนเนี้ย
แกเป็นได้หมดทุกกระทรวงจริงๆนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่สมมุติท่านรัฐมนตรีสอเสือ
<chuckles>
นะครับรอบที่แล้วตอนอยู่พลังประชารัฐอยู่อุตสาหกรรม
อืม อือฮึ
รอบนี้มาอยู่เพื่อไทยไปอยู่ยุติธรรม
ครับ
นะครับรอบหน้า ไปอยู่คมนาคมอย่างเงี้ยมันวนอยู่แค่นี้มันมีแก๊งรัฐมนตรีอยู่10คนในประเทศนี้จริงที่มันไปได้ทุกกระทรวง
อะฮะๆอา เออ อา
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละยุคมันไปอยู่พรรคไหน
ครับ
และมันมีสสในมุ้งกี่คน
แล้วก็จะมีลักษณะว่าเป็นเองไม่ได้ให้น้องเป็น
ใช่
อ่า รอบนี้เหนื่อยให้ลูกเป็นอะไรแบบนี้ก็มีนะบ้านเรา
ใช่ ใช่ มันคือการเซ้งประเทศไงครับเพราะนักข่าวรุ่นเก่าเขาถึงมีคำว่าพวกนี้มันเหมือนควายในห้องแอร์ก็คือว่า
ครับ อืม
หนึ่งไม่มีความรู้ในกระทรวงที่ตัวเองไปนะครับทีนี้ไอการเป็นควายในห้องแอร์มันมีปัญหาไงมันมีปัญหาเพราะว่าเรามีการเลือกตั้งใช่ไหมครับเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยสะท้อนนโยบายจากประชาชน
อืม ครับ
แต่ถ้าเราเป็นรัฐมนตรีซึ่งอันนี้เป็นสำนวนนะครับไม่ได้ผมดูถูกรัฐมนตรีทุกคนนะ
ครับ
ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวคนดีๆเขาก็มีนะครับแต่ว่ารัฐมนตรีกลุ่มที่
ครับ
สื่อรุ่นเก่าเขาเรียกว่ามันเหมือนควายในห้องแอร์เนี่ยคือแบบ งานในกระทรวงตัวเองตัวเองก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เมื่อไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับการผลักดันงานต่างๆเนี่ยก็ฟังข้าราชการเป็นหลัก
อืม อือฮึ
ใช่ไหมเพราะคุณไม่รู้เรื่องไงนะครับผมพูดตรงเราเคยมีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์บางคนซึ่งต้องเจรจาการค้าประเทศที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม อืม
นะครับผมก็เคยถามว่าโอ้ คือผมสนิทไง
อืม
นะครับพี่แต่พี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พี่เป็นได้เหรอรัฐมนตรีท่านนั้นก็บอกว่าศิโรตม์คนก่อนพี่แม่งเป็นได้ถ้ามันอย่างมันเป็นได้พี่ก็เป็นได้มันคิดกันในอย่างนี้ครับ
<laughs> เออ
คือรัฐมนตรีพาณิชย์ต้องเจรจาการค้าแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พอผมถามอ้าวแต่พี่เป็นไหวเหรอมัน
เออ อา
พี่เป็นพี่ซวยนะภาษาอังกฤษพี่ไม่ได้นะ
อือฮึอาๆ
คนก่อนพี่มันก็ไม่ได้มันยังเป็นรัฐมนตรีได้
เออแล้วทำไมกูจะเป็นไม่ได้ใช่ไหม <chuckles>
มันคิดกันอย่างนี้มันทุเรศไงครับ
เออ
แต่ว่านี่คือวิธีคิดที่นักการเมืองรุ่นเก่ามันเป็นแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าการทำงานการเมืองคือการเอาเงินมาซื้อสส
ครับ
แล้วซื้อสสได้ไรก็แลกมาด้วยการไปเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศคำว่าควายในห้องแอร์คือเมื่อรัฐมนตรีเหล่านี้ไม่รู้เรื่อง
อือฮึ ครับ
พอไปเป็นรัฐมนตรีก็ทำตามข้าราชการบอกเพราะไม่มีคนเหล่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม เพราะข้าราชการเขารันของเขาได้
ใช่รัฐมนตรีก็มีหน้าที่เซ็นรัฐมนตรีบ้านเราเวลามีข่าวส่วนใหญ่ก็จะเลยเป็นข่าวเปิดงาน
ครับ อืม
เปิดสัมมนา
อือฮึ
แล้วงานสัมมนาที่รัฐมนตรีไปทุกคนก็รู้ว่าแบบชอบพูดเยอะชอบพูดยาวแล้วเรื่องที่พูดไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
อือฮึ อืม
นั่นแหละครับประเทศเราแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ไงครับ
เออ การเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้วนะอาจารย์นะก็เป็นอีกหนึ่งจุดชี้ขาดแล้วครับคุณผู้ชมปกติรายการเรา1
ครับ
ชั่วโมงขออาจารย์อีกสักประมาณ10หรือ15
ครับ
นาทีได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับ อาจารย์ต้องไปไหนต่อไหมครับ
ไปไทยรัฐครับแต่ใกล้ๆครับไม่เป็นไรครับ
โอเค 6 โมงใช่ไหมไทยรัฐอะ
ใช่ครับ
รายการคุณกายพี่กายนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะจบแล้วล่ะคุณผู้ชมแล้วเขาไปต่อ6
ครับ
โมงอาจารย์เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยครับแต่ว่าก็เริ่มรู้สึกว่ายิ่งพูดไปศัตรูคงเยอะขึ้นเรื่อย
อาจารย์ผมเนี่ยผมว่าอาจารย์แตะหมดเลยนะคือหมายความว่าอาจารย์คือคุณผู้ชมผมเรียนแบบนี้ถ้าใครมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ๆครับ อืม
อาจารย์พูดแบบไม่มีฟิลเตอร์กันนะคือหมายความว่าคิดยังไงคิดเห็นยังไงในทางความคิดทางวิชาการก็พูดออกไปเลย
ใช่แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ทำร้ายใครไงครับอย่างน้อยคือผมไม่ได้ระบุตัวบุคคล
อืม ครับ
ผมไม่ได้โจมตีตัวบุคคลด้วยแต่ผมพูดในเรื่องที่มันเป็นหลักการว่าประเทศนี้มันควรจะเป็น
อืม ครับ
อย่างเช่นผมวิจารณ์รัฐมนตรีเพราะว่าเรามีรัฐมนตรีเพื่อผลักดันนโยบายที่มันต่างกับข้าราชการ
ครับ
ถ้าเรามีรัฐมนตรีซึ่งไม่รู้เรื่องนโยบายเขาผลักดันนโยบายที่ต่างกับราชการไม่ได้
อืม
แล้วเขาจะเป็นรัฐมนตรีเพื่ออะไรประชาชนเสียประโยชน์
ครับ
คือเรื่องที่ผมพูดมันอาจจะเหมือนว่าคนนั้นคนนี้แต่แกนหลักมันคือการปกป้องผลประโยชน์
อา ครับ
อย่างเช่นผมพูดเรื่องพรรคการเมืองโกงหวยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมอยากหาเรื่องด่านักการเมืองเพื่อจะแบบเฮ้ยประเทศนี้ไม่ต้องมีนักการมันมีคนบางกลุ่มนะครับที่คิดว่าประเทศนี้ไม่ต้องมีนักการเมืองไม่ต้องมีการเลือกตั้งผมไม่ได้คิดแบบนั้น
ครับ อือฮึ
ผมวิจารณ์บนกรอบว่าไอ้คนบางคนเนี่ยมันทำลายผลประโยชน์ของประชาชน
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โกรธเวลาเห็นคนโกงผลประโยชน์ของประชาชน
อืมอืม
อย่างเช่นผมเป็นคนที่ใช้โรงพยาบาลรัฐ
ครับอาจารย์
ผมโกรธที่ทุกครั้งเวลาผมไปโรงพยาบาลรัฐผมต้องเห็นคนแก่นะครับจากนครสวรรค์
ครับ
นะครับ นั่งรถไฟเข้ามาตั้งแต่ 2 ทุ่ม
อืม
เพื่อมารอคิวหาหมอที่กรุงเทพ
โอ้โฮ
ต้องถึงโรงพยาบาลตั้งแต่ตี 4 ตี 5อย่างเงี้ยผมโกรธแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าบ้านเรารัฐมนตรีทุกคนเนี่ยนะมันใช้สิทธิ์30 บาทหรือใช้โรงพยาบาลรัฐหมดเนี่ยนะ
ครับ อืม
ผมว่าปัญหานี้เบาลงทันที
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะเหมือนว่าคนเขาเยอะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมัน
อืม
ไม่ได้ว่าตัวคนเปลี่ยนรัฐบาลยังไงผมก็พูดผมแบบนี้
อือฮึ
ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยผลประโยชน์ของประชาชนมันเสียหายอ่ะแล้วคนเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณได้เงินจากประชาชนไปใช้ปีละ3
ครับ
ล้านล้านไง
อืม
ปีละ3 ล้านล้านนี่มันเยอะมากนะครับมันเยอะจนแบบเรานึกไม่ออกมันเยอะขนาดไหนอ่ะ
ครับ
แต่รัฐบาลเนี่ยใช้เงินปีละ3 ล้านล้านประเทศดีได้ด้วยเงิน3 ล้านล้านอย่างแน่นอน
โอเคอาจารย์ผมรู้แล้วผมจะถามอะไรอาจารย์เดี๋ยวค่อยไปอีกหนึ่งข่าวนะครับคุณผู้ชม
ครับ
อาจารย์ตอบได้ก็ตอบนะตอบไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัว
ครับ ครับ
ชีวิตอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์น่าจะเลือกเส้นทางได้อีกแบบที่บางคนบอกว่าสบายๆได้เลย
อืม ครับ
แต่พอมาเลือกเส้นทางแบบนี้นะคือบางคนมันก็รู้สึกว่ายากลำบากเหมือนกัน
อืม
ดูจากชื่อดูจากนามสกุล
อืม
ชาติตระกูลอาจารย์แล้วคือน่าจะเลือกอะไรที่สบายได้ทำไมอาจารย์
ครับ
เลือกใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็มีความคิดในทางการเมืองแบบนี้ครับ
คือ ถ้าถามผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบเห็นคนถูกเอาเปรียบ
อืม
นะครับแล้วผมรู้สึกว่า ในบรรดาคนที่
อืม
ผม รู้จักนะครับหรือในบรรดาคนที่ผมรู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยนะครับเขา
อือฮึ อืม
คิดว่าการเอาเปรียบประเทศนี้เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมเคยเจอ คนที่มาจากนามสกุลใหญ่มากของประเทศนี้
อืม
นะครับพูดกับผมประโยคนึงในปี53ว่าศิโรตม์ปี53มีประเด็นเรื่องเสื้อแดง
อืม ครับ
นะครับ ผมเคยเจอคนที่มาจากนามสกุลใหญ่มากในประเทศนี้คนหนึ่งพูดไปเนี่ยโอ้อันนี้ใหญ่แบบพูดไม่ได้เลยฮะ
อืม
ใหญ่แบบพูดเข้าคุกได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าพวกเสื้อแดงมาหน้าบ้านพี่พี่ยิงแม่งตายคาบ้านเลย
โอ้
ผมอยู่ในโลกแบบนี้ครับ ผมอยู่ในโลกที่เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ครับ
เออ ซึ่งเป็นคนที่ในสังคมรู้จัก
ใช่ครับ
โอ้
<laughs>
ผมที่ผมจะถามอาจารย์คือ
แล้วผมไม่พอใจที่คนซึ่งมีสถานะแบบนี้เขามองคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้แบบนี้ครับ
อืม
ผมคิดว่าคนเหล่านี้ได้อภิสิทธิ์จากประเทศนี้เยอะมาก
อืม
นะครับ แล้วเขาไม่ยอมใช้อภิสิทธิ์ที่เขาได้เนี่ยในการทำให้คนในประเทศนี้ มันดีขึ้นกว่านี้ได้ผมโกรธครับ
อืม อืม
ผมคิดว่าที่ผมพูดทั้งหมดมันคือความโกรธแล้วก็
อืม
เวลามันเห็นภาพแบบนี้มันเราไม่ลืมเลยครับอย่างเช่นครั้งหนึ่งผม นั่งรถไฟจากกรุงเทพไปปัตตานี
ครับ
นะครับ ผมนั่งรถไฟชั้น 3นะครับแล้วผมจำได้เลยว่าอยู่วันหนึ่งที่ผมนั่งเนี่ยนะครับผมเจอ
อืม
ยายกับหลานคนหนึ่งนะครับ
ครับ
นั่งข้างๆผมนะครับแล้วก็
อือฮึ
หลาน ได้กินเป๊ปซี่
อืม
นะครับแล้วก็ หลานขอตังค์ยายในการกินเป๊ปซี่นะครับยายก็ไม่มีตังค์ให้หลานกินแล้วผมเศร้าครับว่า
อืม
ไอ้แค่ประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะ
อืม
มันคือเป๊ปซี่1ถุงนะครับ
อืม คือที่ผมจะถามอาจารย์คือหมายความว่าอาจารย์น่าจะอยู่ในสังคมที่สามารถมีอภิสิทธิ์กับทุกๆเรื่องหรือว่าหลายเรื่องได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะพอระยะเวลาและเวลาของชีวิตมันเดินทางมาอะไรมันไปทัดใจอาจารย์เช่นอาจารย์เล่าเรื่องของหลานที่กินเป๊ปซี่อะไรเงี้ยนะอาจารย์ทำไมถึงรู้สึกกับเรื่องนี้เยอะ
ครับ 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 เพราะว่าเราเห็นว่าคนที่ลำบากเขาลำบากจริงๆแล้วคนที่มันสุขสบายมันไม่เห็นหัวเขาครับผมว่าที่สุดคือเรื่องของการที่เราเห็นว่าคนที่มันเป็นชนชั้นนำในประเทศนี้จนมากมันไม่เห็นหัวประชาชนจริงๆนะครับ
อืม
ไม่เห็นแบบไม่มีแม้กระทั่ง DNA ในการคิดจะเห็นหัวเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ผมคิดว่าอันนี้แหละคือเรื่องใหญ่ที่ผมโกรธอะอย่าง ผมโกรธทุกครั้งที่ผมได้ยินนักการเมืองบ้านเรานะครับหรือทหารเนี่ย นั่งเครื่องบินชั้นหนึ่งนะครับเดินทางไปดูงานต่างประเทศด้วยเงินภาษีประชาชนนะครับผมโกรธทุกครั้งที่รู้ว่าคนเหล่านี้ซึ่งหลายคนก็เป็นเพื่อนผมเป็นคนที่ผมรู้จักดีนะครับ
อืม อืม ครับ
ไปต่างประเทศคุณไปนอนอินเตอร์คอนติเนนทัล
อือฮึ
ขอโทษนะครับคุณแม่งไปแดกเนื้อวากิวกัน
อืม
นะครับคุณไปแดกปูอลาสก้ากัน
อืม
ด้วยเงินภาษีประชาชน
อืม
ผมโกรธที่บางครั้งผมรู้ว่าคนเหล่านี้เวลาไปอังกฤษ
อืม
นะครับ แม่งเขียนกำหนดการในการไปดูงานว่าไปออกฟอร์ด
อืม
แล้วก็ใส่ชื่อว่าไปดูมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
อือฮึ
นะครับเพียงเพราะมันอยากไปเที่ยวแต่ก็ใส่กำหนดการว่าไปเดินดูตึกเรียนของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
อืม อืม
โดยอ้างว่าเป็นส่วนของการพัฒนาการศึกษา
อืม
คนไทยแม่งไม่ได้โง่นะครับคุณจะพัฒนาการศึกษาด้วยการดูตึกออกฟอร์ดคุณบ้าหรือเปล่าครับ
อืม อืม
แต่นักการเมืองบ้านเรามันเหี้ยได้ขนาดนี้
อืม
มันสามารถเขียนโครงการ
อืม
นะไปออกฟอร์ดไปลอนดอนนะครับไปดูตึกเรียนของ University of London
อืม
แล้วอ้างว่านั่นคือช่วยการพัฒนาการศึกษาทั้งที่จริงคือ
อืม
มันอยากไปเที่ยวลอนดอน
อืม
แล้วผมเป็นคนแบบนี้หมดนะครับจะให้ผมรู้สึกยังไงครับ
อืม คือหมายความว่าพอเวลาอาจารย์เห็นอาจารย์ก็รู้สึกอะนะ
ใช่ครับรู้สึกครับ
เออ อาจารย์เป็นผมจะใช้คำว่าอาจารย์แปลกแยกในสังคมที่อาจารย์เคยอยู่มาไหมเป็นส่วนน้อยอะหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจ
ผมไม่ไปงานเลี้ยงรุ่นนะครับ
อืม
เพื่อนชวนผมก็ไม่ค่อยอยากไป
อืม
นะครับผมเคยมีเพื่อนที่เป็น ผู้พิพากษาซึ่ง
ครับ
ตอนเด็กๆโอ้ทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมบางเรื่อง
อือฮึ อืม
นะครับซึ่งถ้ารู้เนี่ยเขาไม่ควรเป็นผู้พิพากษาในประเทศนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ
โอ้โฮ
<laughs> แล้วทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่ครับ
อา
ได้ผมคิดยังไงครับ
อา
ถือว่าผมเกิดมาโชคร้ายแล้วกันครับ
อา
ที่รู้เรื่องพวกนี้เยอะเกินไป
อามันก็เลยรู้สึกเยอะนะอาจารย์เนาะ
แล้วผม ไม่อยากทนด้วยครับผมรังเกียจ
ครับ ครับครับครับ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.